สวัสดีครับตอนนี้นะครับนัทตี้กับแม่ถอนนะครับ จะมาทำแกงหน่อไม้ใส่ยานางนะครับ แล้วก็ใส่หมูชิ้นด้วย มารอเบิงเดอร์ว่าจะเป็นรสชาติจังใดนะครับ นี่ก็เป็นข้าวเบือนะครับ แล้วก็ยานางสีเขียวๆนะครับ ที่เราตำมาเอาไว้
ข้าวเบือนั่นคือที่ข้าวเหนียวที่เขาชี้แช่ที่หนึ่งนะ แต่เขาก็เอามาตามใส่ พริกแบบนี้นะคะนี่
หมูนะครับที่เราหั่นไว้เมื่อวาน นี่ หมูชิ้นนะครับ
นัทตี้จะใส่แล้วใส่เกลือใส่ชูรสแล้วนัทตี้เดี๋ยวเราต้องปรุงดูก่อนว่ามันเค็มหรือมันจืด
นี่หน่อไม้นะครับ หน่อไม้อะไรนะแม่ถอนเขาเรียก
ไผ่เลี้ยงน้อง
ไผ่เลี้ยงน้องจากภู
แต่ว่า
ผาเฮนะครับ
พูดเลยภูผาแอก
ภูผาเอกเหรอ เอานาเจ้าอยู่ภูผาเฮไม่ใช่เหรอ
ผาแอกโอ้ยส่งกล้องใส่กัน
ถ่ายกันเองแล้วบัดนี้ <laughs>
<laughs> ภูผาแอกแต่ไปฝั่งข้ามห้วยไปก็จะเป็นภูผาเฮ
มา เรามาทำด้วยกัน
เอาน้ำออกก่อนดิ
ออกตรงไหนอะ
โอเค
ตอนไม่ถอน
เอาแห้งเลย ต้องใส่น้ำอีกแล้วน้ำข้าวเบื่อแล้ว ยังไม่ได้เอาเงินไปให้เขาจะโดน
รสชาติอะไรอ่ะ
FC ฝากให้เมื่อวาน
ดูรสชาติหน่อย
น้ำใจ
ไม่ถอนแล้วยังไงต่อ
ใส่ข้าวเบื่อนี่ แล้วค่อยจะเอาอันนี้ บอก เนาะตีมันไม่แซ่บ
ไม่มันอันนี้ก็ไง เดี๋ยวเอานี้ไปทิ้งนะครับ
มา อันนี้สิใส่
อุปกรณ์ของเรา
จะใส่อันนี้ใส่แล้วนะ
ใส่ยานางแล้วนะครับ
โอ้น้ำน้อยแบบ
ได้อยู่
ไม่ต้องอุจุเอาอีกเนาะใส่น้ำอีก
น้ำมันน้อยนะครับเราจะตำเพิ่ม สีเขียวๆแล้วต้มไปก็จะออกดำๆนิดหน่อย
พอ
ต่อไปเราจะใส่ปลาร้านะครับ1 ทัพพี
เอามาลอง
นี่นะครับ
อีกนะ
ทำการกรองนะครับ
เดี๋ยวมันกลางลง
กลิ่นมาเลย
โอ้
ใช่ แม่ถอนก็กำลังนึ่งข้าวนะครับเป็นข้าวเหนียว
กินร้อนๆเลยเดี๋ยวอีกแป๊บนึงก็สวยละ
อีกแป๊บหนึ่งนะครับ อันนี้เราก็จะต้มไว้
คนด้วยนะเดี๋ยวไม่หมอนะข้าวเบื่อนอนใหม่เลย
<laughs> แห้งอยู่ข้างล่างเนาะ
ต้องเวลาเราใส่ข้าวเบื่อเราต้องเวลาหมอมันเดือดไงเราต้องคนนะถ้าบ่คนมันสิติดตูดหมอเนาะข้าวเบื่อนะ
กลิ่นหอมมากๆ
เดี๋ยวไม่ได้ใส่อุปกรณ์นี่
ก็เป็นข้าวนะครับ เราก็จะทำการเขาเอิ้นไว้ยังกันไม่ถอนใส่สวยข้าวสวยข้าว
สวยข่าว สวยข่าว
สวย
ภาษาไทยก็คือบอกคลุกให้เข้ากันค่ะนะ
ข้าวนะ
ข้าวเขาคือเป็นแบบนี้แหละ
นี่นะครับ เราจะคลุกข้าวนะครับ เพื่อให้ข้าวมันจับตัวกันสวยงาม จะได้ไปปั้นได้อร่อยนะครับ
มันก็สิบ่ได้เมือกเนาะ
นี่แล้วก็ใส่กระติบ
เสร็จพิธี
นะครับ เสร็จพิธี แล้วก็จะไป รับประทานกัน นี่เราเตรียมใส่หมูที่เราหั่นไว้เมื่อวานนะครับ
ของคอยน้ำเตี้ยของคอยบ้านทั้งพี่
นี่ ในของเจ้า
คุณน่าอยู่ขากอง เกียบอัน
อ๋อ นี่เหรอ อะไรเนาะ
เห็นไหม
นี่
ไม่ต้องใส่เยอะเท่าไหร่เนาะ
ใส่ นิดเดียวเดี๋ยวมันจะเยอะกว่า <laughs> เดี๋ยวมันจะเยอะกว่าหน่อไม้ จะเป็นแกงหมู
นั่นเนี่ย ถ้าธรรมดามันจะต้องใส่กระดูกมานะ
หน่อไม้ ใช่ใช่ไอซี่โครงมันเนาะอร่อย
เนาะ แซ่บ
นี่นะครับ ไม่พอใส่อีกนิดนึง ค่อยกินแต่ตอนนี้เนี่ย <laughs> พอนะคะ เราก็จะเก็บหมูไว้ทำเมนูอื่นนะครับ ที่เหลือ
พอดีเนาะเตาแก๊สต่ำนี่เนาะ เมื่อกี้สูงโพด
ตอนนี้พอดีอยู่ เมื่อกี้ไอ้เวลาทอดกระเด็นใส่หน้านะ
เนาะ เห็นกระดาษตีแล้วนี่
ฝั่งที่เรารอแกงหน่อไม้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูเมนูของฝั่งผู้ชายนะครับ เขาทำกัน
โอ้ยใกล้ถึง1,000ไลค์แล้วครับ ช่วยกัน กดใครเป็นคนที่
นี่ทุกคนพี่น็อตกับ น้องก้อนเมฆของเรานะครับกำลัง
ข่าวครับ
ย่างหมู
ย่างหมูนะครับ เราให้ผู้ชายเป็นคนย่างนะครับ ส่วนเราไปเข้าครัวทำแกงๆต้มๆกันนะครับ
ร้อนร้อนมันยาวหมดแล้วมีสั้นสุดอ่ะยาวสุดแล้ว
เหมือนไฟแรงมากเลยอ่ะ
ดูคนย่างไฟแรงมั้ล่ะนี่
นี่
หัวท้องคู่เลย คนย่างไฟแรงมั้ล่ะ
คนนี้เป็นแฟนนัดนะครับทุกคน <laughs> แทนแทนแทนทุกคนและนี่ก็คือแกงหน่อไม้ที่นัทตี้กับแม่ถอนปรุงแล้วก็ทำด้วยกันนะครับ
หน่อไม้หลุดๆ
แกงหน่อไม้ใส่หมู น่าทานมากเลย นี่นะครับหน้าตาของเราที่เห็นสีเขียวๆนะครับเป็นชะอมนิดหน่อย